เอาละครับตอนนี้ไกก็อยู่บนอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับเราจะมารู้จักกับน้องๆอีกหนึ่งคณะด้วยกันนะครับกับน้องๆดาวเดือนคณะบัญชีการเงินและการธนาคารสาขาวิชาการเงินครับผมและการธนาคารด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้น้องๆสองคนแนะนำตัวเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเอลิยา องตนานะคะ ชื่อเล่นชื่อเอลิค่ะ มาจากคณะบัญชีการเงินและการธนาคาร สาขาการเงินและการธนาคารค่ะ จากมหาวิทยาลัย Payap ค่ะ
ครับผมอีกคนหนึ่งเลย
สวัสดีครับ ชื่อนายธารินตันติวิไลครับ ชื่อเล่นชื่อธันครับ อยู่การเงินและการธนาคารนะครับ
น้องเอลิกับน้องทันนี่ต้องถามก่อนเลยว่าจบสายอะไรกันมาครับนี่จบที่ไหนมาเอ่ยน้องทัน
จบวิภราชครับศิลป์คำนวณครับ
จบอยู่ ศิลป์คำนวณแล้วของเราล่ะฮะ
จบดาราค่ะศิลป์จีนค่ะ
ศิลป์จีนเออต้องถามน้องเอลิเลยจบศิลป์จีนทำไมไม่แบบไปต่อยอดภาษาจีนแล้วทำไมหันมาพลิกมาเรียนการเงินได้อะฮะ
ก็ชอบคำนวณด้วยเงี้ยค่ะก็คิดว่าถ้าเรียนทางด้านนี้ก็คือแบบต่อยอดไปได้เยอะกว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืมก็เลยมาเรียนฝั่งนี้แล้วของน้องทันนะครับทำไมถึงชอบถึงมาเรียนการเงินกัน
ค่ะ
ก็คืออยากลองทำงานในที่มันสาขาที่มันแบบว่าสามารถทำงานได้หลายๆสาขา แล้วก็คืออีกใจหนึงตั้งแต่เด็กคืออยากลองเล่นหุ้นเป็น และสาขานี้มันคือได้ทำงานหลายอย่างแล้วก็มีการเล่นหุ้นด้วยก็คือ
อืม อืมถ้าจบสาขานี้มาส่วนใหญ่เขาไปทำอาชีพอะไรกันครับ
เลยอยาก
ก็พวกธนาคารอะไรเงี้ยค่ะเป็นโบรกเกอร์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมเป็นคน เป็นอะไรนะคะโจ๊กเกอร์
โบรกเกอร์
โบรกเกอร์
โจ๊กเกอร์ที่เป็นตลกอะไรนะโบรกเกอร์โบรกเกอร์คืออะไรฮะ
โบรกเกอร์
ก็คือแบบ
พวกนายหน้าค่ะ
อืมพวกนายหน้า
ดูแลหุ้นครับ
โอเคครับผมอ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวจะให้น้องๆทั้งสองคนนะครับฝากถึงเพื่อนๆว่าให้ร่วมโหวตร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจเชิญเลยครับ
ค่ะ F13 นะคะเอลิยานะคะ ก็ช่วยโหวตและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับ M13 นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับหมายเลข13นะครับกับน้องๆทั้งสองคนวันนี้ขอบคุณน้องๆมากเลยขอบคุณครับ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้